ผมพูดผิดตรงไหนเหรอ
คุณคิดว่าคุณมีเงินจะดูถูกใครก็ได้งั้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้น ลูกค้าทำไมทะเลาะกัน
อ๋อ พอดีว่าลูกค้าโต๊ะนี้ได้สั่งไวน์ผมได้เสิร์ฟผิดโต๊ะไปโต๊ะนู้นครับ พอลูกค้าโต๊ะนู้นเปิดดื่มไวน์แล้วบอกว่า ไวน์ขวดนี้เกรดต่ำมาก มีแต่ลูกค้าจนๆเท่านั้นแหละที่ดื่มไวน์แบบนี้ พอลูกค้าโต๊ะนี้ได้ยิน เขาก็เลยไม่พอใจเกิดการทะเลาะกันครับ
คุณพูดแบบนี้หมายความยังไง คุณลองพูดใหม่สิ
ทำไม ผมพูดผิดตรงไหนเหรอ
คุณคิดว่าคุณมีเงินจะดูถูกใครก็ได้งั้นเหรอ คุณอย่าคิดว่าคุณมีเงินคนเดียวนะในโลกนี้คนที่มีเงินมากกว่าคุณมีตั้งเยอะตั้งแยะ รีบขอโทษซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ผมพูดแค่นี้ถึงกับรับไม่ได้เหรอ ใช่ ผมมีเงิน ไม่มีอะไรที่ผมเคลียร์ไม่ได้ แล้วคุณจะทำอะไรผมเหรอ ผมมีเงินแล้วมันหนักสุดแล้วของคุณฮะ
คุณอย่าคิดว่าคุณมีเงินจะทำอะไรก็ได้นะ
เอาใจเย็นก่อนนะคะคุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะคะใครเป็นคนดูแลสองโต๊ะนี้ออกมาเดี๋ยวนี้
เอาไหมอะฮะ มาดิคุณแน่ไม่ใช่เหรอ
ผมเองครับ
ไวน์ขวดเดียวยังเสิร์ฟผิดโต๊ะ ชาตินี้เราจะทำอะไรกินได้ ลูกค้าเดินมาที่ร้านเราอย่างมีความสุขแต่ต้องมาอารมณ์เสียเพราะอาหารมื้อนี้ นายไปฝ่ายบัญชี เบิกเงินแล้วออกไปซะฉันไล่นายออก ไปสิ ยังจะยืนซื่ออยู่ทำไมเนี่ย
เอาเถอะเอาเถอะ เขาก็เป็นแค่พนักงาน คนเราอ่ะทำอะไรก็ผิดพลาดได้ ไม่ต้องถึงขั้นไล่ออกหรอก
เราจะเห็นเรื่องของคุณลูกค้าเป็นเรื่องเล็กได้ยังไงคะ สโลแกนทางร้านเราไม่ว่าจะยังไงลูกค้าก็คือพระเจ้า เราจะไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้โดยที่ลูกค้าไม่พอใจหรอกนะคะ เออเอาอย่างนี้ไหมคะ เราจะไม่คิดค่าอาหารของคุณลูกค้าและจะแถมไวน์ให้อีกหนึ่งขวด เพื่อเป็นการขอโทษที่ทำให้ลูกค้าเสียรสชาติอาหารนะคะ
ไม่จำเป็นหรอก ใช่ว่าผมจะไม่มีปัญญาจ่ายอาหารมื้อนี้สักหน่อย
ผมต้องขอโทษคุณลูกค้าทั้งสองท่านด้วยนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องในวันนี้
เอาเถอะ เมื่อกี้ผมใจร้อนไปหน่อย ที่พูดจาไม่ดีออกไป คุณอย่าไปถือสาเขาเลยนะครับ
เอาเถอะ มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นความผิดของคุณไปสักคนเดียว ผมก็มีส่วนผิด
งั้นเอางี้ วันนี้ถือเป็นวันดี ที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราสองคนถึงได้รู้จักกัน ในฐานะผมเป็นประธานบริษัทพี่น้องไทย มื้อนี้ผมขอเป็นคนเลี้ยงนะครับ
ยินดีครับ ผมชื่อเชนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีครับ
งั้นเอางี้เดี๋ยวเราย้ายขึ้นไปชั้นสองห้อง วี ไอ พี จะได้ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ครับ
ยินดีครับ
เอ่อเดี๋ยวรบกวนคุณไปเอาไวน์ที่ผมฝากเอาไว้ไปให้ที่ห้อง วี ไอ พี ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยจัดห้อง วี ไอ พี ให้เรียบร้อยนะครับ
ได้ค่ะ งั้นเชิญชั้นสองเลยนะคะ ฉันมีช้อยให้นายเลือกสองข้อ ข้อที่หนึ่ง นายตบหน้าฉันคืนได้เลย แล้วเราสองคนก็หายกัน ส่วนข้อที่สอง ฉันจะจ่ายค่าเสียหายให้นาย และให้นายลาอยู่ได้สามวัน นายเลือกมาเลยนะ ว่านายจะเอาข้อไหน คุณฟู่ คุณช่วยไปเบิกเงินฝ่ายแผนกบัญชีมาให้ฉันหน่อยสิ
ได้ครับ
นายยังเจ็บอยู่ไหม หวังว่านายคงจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำลงไปนะ งานบริการก็อย่างนี้แหละ เราต้องบริการให้ลูกค้าพอใจมากที่สุด นายโดนตบครั้งนี้ไม่สูญเปล่าหรอก เดี๋ยวนายรอให้ห้อง วี ไอ พี ดื่มได้สักพัก แล้วนายก็เอาไวน์ที่แพงที่สุดของร้านเรา ไปเสิร์ฟให้เขาสักสองสามขวด วันนี้ที่นายโดนตบ นายก็อย่าปล่อยให้มันผ่านไปง่ายๆล่ะ จังหวะที่เราควรยอม เราก็ต้องยอม จังหวะที่เราควรได้ เราก็อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดมือ เข้าใจนะ
ครับ
ภัตตาคารตู่ลู่ซุปเปอร์โปรโมชั่น ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง โปรโมชั่นมีนาสุดคุ้ม ซื้อเป็ดย่างแถมไก่ซีอิ๊ว ซื้อปลากระพงนึ่ง แถมอกเป็ดผัดมาล่า โปรโมชั่นที่ สอง combo สุดฟิน เซตที่ หนึ่ง บาร์บีคิว combo เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เซตที่ สอง ฮ่องกง combo เพียง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเท่านั้น ด่วนมาที่ภัตตาคารตู่ลู่ ภัตตาคารตู่ลู่